สวัสดีครับ ผม freelotto สังคมแห่งการแบ่งปัน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆลงทุนในหวยยี่กี วันนี้ผมจะสอนสูตรวินเลข และก็เทคนิคการเดินเงินเพื่อให้ชนะยี่กีนะครับ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 14 แล้วนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องเรียนรู้ ก็จะมี1นะ วันนี้ผมจะสอนสูตรการวินเลข 8 ตัวให้เพื่อนๆ ซึ่งจะยกตัวอย่างของเว็บหวยฟ้านะครับ 2. ผมจะสอนเพื่อนๆวินเลข เพราะว่ามีหลายท่านเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็ทักมาว่ายังวินเลขไม่เป็นนะครับ คือบางคนอาจจะอยู่ในห้องที่มีคนวางเลขให้ แต่ไม่รู้ว่าวิธีการวินเลขทำยังไง อยากมีความรู้เพิ่ม เดี๋ยวสอนให้นะ 3. จะสอนวิธีการวางแผนการลงทุนก็คือสเต็ปการเดินเงินเพื่อให้เราได้กำไร โอเคครับ ไปดูสูตรวินล่าง อันนี้เป็นสูตรตัวอย่างของเว็บหวยฟ้านะครับ ก็คือเราจะเอาหลักร้อย บวกด้วยหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ 6 สมมุติว่าเรามีเลขที่ออกดังนี้นะครับ คือ 3 4 5 คือ 3 ตัวบน 2 7 คือ 2 ตัวล่าง วิธีการคิดนะครับ ให้เรานำหลักร้อยก็คือเลข 3 ไปบวกกับหน่วยล่างก็คือเลข 7 ตามภาพเลยนะครับ หลักร้อยคือเลข 3 หลักหน่วยล่างคือเลข 7 3 บวก 7 ก็จะเป็น 10 บวกกับค่าคงที่ 6 ก็จะเป็น 16 นะครับ ให้เราเอามาเฉพาะหลักหน่วย นั่นคือเลข 6 เลข 6 ตัวนี้ละจะเป็นตัวตั้งของเรา เอาเลข 6 มาตั้งไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินแต้มขึ้นไปจนได้เลขวินครบ 8 ตัว เดินขึ้นไปเรื่อยๆ วิธีการเดินแบบนี้ครับ ให้เพิ่มแต้มทีละ1นะ6บวก1เป็น 7 ต่อไปนำเลข 7 บวกกับ 1 เป็น 8 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็8บวก1เป็น 9 9บวก1เป็น 10 เอามาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข 0 ต่อไปก็เป็น0บวก1เป็น 1 1บวก1เป็น 2 และตัวสุดท้ายคือ2บวก1เป็น 3 ดังนั้นเราจะได้เลข 6 7 8 9 0 1 2 3 มีทั้งหมดอยู่ 8 ตัวนำไปวิน อันนี้เป็นวินล่างนะครับ โอเค ต่อไปผมจะสอนเพื่อนๆวินตัวเลขครับ มาดูวิธีการวินตัวเลข ไม่ยากเลยนะครับทำง่ายมาก วิธีการก็คือ เราจะเอาเลขตัวแรกคือเลข6นะตัวที่ขยายใหญ่ขึ้นตัวนี้นะครับคือเลข 6 จับคู่กับตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเลข 6 นั่นคือเลข 7 8 9 0 1 2 และ 3 เอา 6 ไปจับคู่ครับ ได้เป็น 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2 และ 6 3 เมื่อเรากระทำกับเลข 6 เสร็จก็ตัดทิ้งไปเลย ไม่มีความหมายสำหรับเราแล้ว ต่อไปก็นำเลขตัวถัดมาคือเลข 7 นะครับ ไปจับคู่กับตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเลข 7 มีอะไรบ้างเอ่ย 8 9 0 1 2 และ 3 จับคู่ก็จะได้ 78 79 70 71 72 และ 73 เหมือนเดิมตัดเลข 7 ทิ้ง เอาเลขตัวถัดไปมา คือเหมือนงูกินหางกินไปเรื่อยๆนะครับจนหมด เอาเลข 8 ไปจับคู่กับตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเลข 8 ก็คือ 9 0 1 2 3 จับคู่เสร็จก็จะได้เป็น 89 80 81 82 83 ต่อไปก็ทำกับเลข 9 ครับ ก็จะเป็น 90 91 92 93 ต่อไปก็กระทำกับเลข 0 ตัวถัดไป เอา 0 ไปจับคู่กับตัวเลขทางขวามือของ 0 คือ 1 2 3 นะ จะได้เป็น 0 1 0 2 0 3 ตัดเลข 0 ทิ้ง เอาเลขตัวถัดไปขึ้นมาคิดคือเลข 1 1 ก็จับคู่กับเลขทางขวามี 2 ตัวคือ 2 และ 3 ก็จะเป็น 1 2 1 3 ตัดเลข 1 ทิ้ง เอาเลข 2 มาคิดครับ ทีนี้ 2 ก็จะเหลือจับคู่กับ 3 ก็หมดแล้ว เราจะได้เลขที่เกิดจากการจับคู่แบบนี้เขาเรียกว่าการวินเลขซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 28 ชุด แต่เวลาเราไปเล่นเราก็ต้องเล่นทั้งตัวกลับนะครับ เราก็จะนำตัวเลขชุดนี้ 28 ชุด ไปเล่นล่าง พร้อมกับกลับเลขก็จะกลายเป็นเลขทั้งหมดอยู่ 56 ชุด โอเคนะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ ให้ย้อนกลับไปดูวิธีการคิด แล้วก็พอสวิดีโอไว้ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ สูตรนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างของสูตรนี้นะครับ ผมได้ทำสถิติของเว็บหวยฟ้า ด้วยการใช้สูตรนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้ผลดังตาราง เลื่อนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่า ตัวเลขนี้ถูกเยอะมากนะเขียวๆคือถูกสีแดงคือผิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วถูกนะ อันนี้คือตัวอย่างของเว็บหวยฟ้านะครับ ซึ่งก็เราใช้สูตรก็คือเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกค่าคงที่ 6 แล้วก็เดินแต้มให้ครบ 8 ตัว แล้วก็เอามาวิน เห็นไหมครับ สูตรนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ เตือนไว้อีกครั้งนะครับ ใครที่จะนำสูตรนี้ไปเล่นให้ทำสถิติย้อนหลังดูก่อน ในคลิปก่อนๆเคยสอนไว้แล้วว่า ทุกสูตรมันไม่มีวันเข้า 100% แล้วก็หลุด 100% เหมือนกัน มันมีเข้ามีหลุดมันเป็นวัฏจักร พยายามไปดูคลิปทีละอันย้อนหลังนะครับ แล้วก็ดูด้วยสติ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณา โอเคนะครับ จากสูตรที่ผมสอนให้สอน เมื่อได้เลขออกมาแล้วก็สอนวินให้ แล้วก็ให้ดูสถิติว่าสูตรนี้มันเข้าจริง ทีนี้มาดูวิธีการเล่นนะ เราก็ต้องวางแผนการลงทุน นั่นก็คือ เราจะเดินเงินยังไงมาดูตารางนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ สเต็ปการเดินเงินของเลขวินนะครับ ตัวเลขที่เราจะใช้ทั้งหมดจะมีอยู่ 56 ตัวนะครับ ราคาที่เขาจะจ่ายก็คือ บาทละ 90 นะ สมมุติว่าเราจะเริ่มต้นเล่นตัวละ 1 บาทนะครับเพื่อนๆนะ ตารางนี้เป็นเทคนิคการเดินเงินซึ่งผมได้คิดขึ้นมาให้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือรอบ ทุกครั้งที่เราเล่นผมจะเรียกว่ารอบการเล่น ในหนึ่งรอบการเล่นก็อาจจะเล่นไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 และไม้ 4 คือขอแค่ ชนะแค่ไม้เดียว เราจะถือว่าในรอบนั้นเราชนะทั้งหมดเลย สมมุติว่า ในไม้ที่ 1 เราเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น อันนี้คือเล่นแค่ตัวละ 1 บาท ไม้ 1 เราเริ่มที่ตัวละ 1 บาท เราจะได้ทุนต่อรอบคือ 56 บาทนะครับ ทุนต่อ 1 รอบคือ 56 บาท ดังนั้นทุนทั้งหมดของรอบแรกก็คือ 56 ถ้าเกิดเราถูกเราจะได้กำไรอยู่ 34 บาทนะครับ เพราะว่าเราลงทุนไป 56 บาท มันจ่ายเรา 90 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ 34 บาท ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้กำไรอยู่ตั้ง 60.71% เพื่อนๆลองคิดดูดีๆนะ เราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย ครบรอบ 1 ปีเนี่ยนะครับ มันให้เปอร์เซ็นต์เราไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะ แต่เนี่ยเราแทงรอบเดียวเราได้ 60% เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจใหญ่ว่าต้องเล่นแบบนี้เราได้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆคิดตามผมไปนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ารอบไอ้ไม้ที่ 1 เราแทงแล้วมันผิด มันไม่ถูกนะสมมุติว่าผิดนะครับ เราก็ต้องมาทบในไม้ที่ 2 แต่ไม่ใช่ว่าทบคูณ 2 นะ ไม้ 1 เราเล่นตัวละ 1 บาท ถ้าไม้ 1 ไม่ถูกนะครับ ไม้ที่ 2 เราต้องเล่นตัวละ 3 บาท เห็นไหมครับ ไม้ที่ 2 เราเล่นตัวละ 3 บาทนะ ทีนี้ พอเล่นตัวละ 3 บาท 56 ตัวมันก็จะเป็นเงิน 168 บาท แต่ว่าในไม้ที่ 1 เราไม่ถูก ทุนสะสมของรอบนี้ก็จะเป็น 224 บาท คือ เอาทุนของไม้ที่ 2 บวกกับทุนของไม้ที่ 1 ก็คือทุนสะสมก็คือทุนทั้งหมดนะครับ ถ้าเราถูกในไม้ที่ 2 เราจะได้กำไรอยู่ 46 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 20.54% ซึ่งยังเยอะกว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เราไปฝากด้วยซ้ำใช่ไหม แต่ถ้าไม้ที่ 2 ไม่ถูกอีกครับ ให้เราไปเล่นไม้ที่ 3 ไม้ที่ 3 เราต้องเล่นตัวละ 9 บาทนะครับ ทีนี้ไม้ 1 กับไม้ 2 นี่คือไม่ถูกแล้วนะ ไปเล่นไม้ที่ 3 หวังว่าให้มันถูกอยู่ในไม้ที่ 3 เล่นตัวละ 9 เลยนะครับ ทบขึ้นกลายเป็นตัวละ 9 อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีของมาร์ติงเกลนะ เป็นสิ่งที่ผมดัดแปลงให้นะครับ ของมาร์ติงเกลมันจะคิดแบบทบคูณ 2 แต่เนี่ยมันจะเป็นเขียน Excel ช่วยคำนวณนะ เขียนเป็นโปรแกรมช่วยคำนวณเล่นไม้ที่ 3 ตัวละ 9 บาทใช่ไหมครับ ทุนของรอบที่ 3 นี่คือ 504 บาทนะ 56 คูณ 9 มันจะเป็น 504 บาท แต่ว่าไม้ 1 ไม้ 2 เราก็ผิด ดังนั้นทุนสะสมจากไม้ 1 และไม้ 2 รวมถึงกับไม้ 3 มันจะเป็นทุนทั้งหมดอยู่ 728 บาท ถ้าเราถูกในไม้ที่ 3 เราจะได้กำไรอยู่ 82 บาทครับ ก็คือไม่ขาดทุนนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 11.26% ก็ยังเยอะกว่าดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารใช่ไหม ถือว่าโชคร้ายมากอีกไม้ที่ 3 ก็ผิดครับ ทีนี้ มาเล่นไม้ที่ 4 ไม้ที่ 4 นี้เราต้องซื้อเพิ่มขึ้นเป็นตัวละ 25 บาทเลยนะครับ 25 บาท ตัวเลข 56 ชุด 56 ตัว ก็จะคิดเป็นเงิน 1,400 บาท ทุนสะสมไล่มาตั้งแต่ไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 รวมทั้งไม้ 4 ก็จะเป็นเงินอยู่ทั้งหมด 2,128 บาท เยอะไหมครับ เยอะนะ ถ้าเราชนะอยู่ในไม้ที่ 4 นะ เราจะได้กำไรอยู่ 122 บาท ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 5.73% มีหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมลงทุนเยอะจังเลย ใช่ครับ วิธีการ ลงทุนมันก็ต้องใช้ทุนเยอะแบบนี้แหละ แต่ว่า สิ่งที่เราได้กลับมาคือโอกาสที่จะชนะไงครับเพื่อนๆ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆคิดดูนะ เราเอาเงิน 2,128 บาท ไปฝากธนาคารนะ ผ่านไป 1 ปี ผ่านไป 1 ปีจะได้ ดอกเบี้ยเงินฝากเข้าสมุดบัญชีอยู่ที่ประมาณ 21 บาท หักค่าสมุดบัญชีไปปีละ100หักค่าบัตร ATM ขาดทุนใช่ไหมครับ ขาดทุน <laughs> ฝากได้ 21 บาทปีหนึ่งเนี่ยนะ แต่ว่าหักค่าสมุดบัญชีหักค่าบัตร ATM ไปกลายเป็นติดลบ ฝากเงินอยู่ในธนาคารดีๆ เหมือนเงินเราหายไปเลยใช่ไหมครับ แต่เนี่ยเอาเงิน 2,128 บาทนะครับ มาเล่น 4 ไม้นี่ก็ ครั้งละ 15 นาทีก็ประมาณ 1 ชั่วโมง แต่คุณได้ดอกเบี้ย เหมือนกับฝากธนาคารมาตั้ง 5.73% คุณว่ามันคุ้มไหม คุ้มนะครับ มันคุ้ม สมมุติว่าอันนี้คือถูกในไม้ที่ 4 นะครับ ถ้าไม้ที่ 4 ยังไม่ถูกล่ะครับ ก็จะมีไม้ 5 ไม้ 6 ไม้ 7 ไม้ 8 ซึ่งในคลิปก่อนๆผมเคยสอนเพื่อนๆไว้ว่า ควรจะมีเงิน กันแบบนี้ไว้จนถึงไม้ที่ 8 อันนี้คือเราเล่นยังไงเราก็ได้ชัวร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทำไมผมทำมาแค่ 4 ไม้ไม่ทำเพิ่มไปกว่านี้ คืออยากให้เพื่อนๆไปลองดูเทคนิค การเล่นแบบรายชั่วโมงประกอบ แล้วก็มาใช้หลักการเดินเงินแบบนี้ แล้วก็ทำสถิติดูนะครับ เหมือนกับที่ผมให้ดูสถิติเมื่อกี้มันผิดไม่ค่อยเยอะ เราก็เลยกล้าเล่นแบบนี้ได้ คนที่จะเล่นสเต็ปเดินเงินแบบนี้ได้นะครับ ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า 1 เพื่อนๆต้องมีทุนพอสมควร บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเงินเย็นหมายความว่าเงินที่สามารถสูญเสียไปแล้วไม่รู้สึกมีผลอะไรกับชีวิตมากเนี่ยถ้าไม่มีเงินเย็นนะ แนะนำว่าให้นั่งดูให้นั่ง แทงลมไปก่อน กะว่ามันชัวร์จริงๆแล้วค่อยมาเริ่มเล่น หรือไม่งั้นก็ไม่ต้องเล่นไปเลยนะครับ ดูไปเฉยๆ เพื่อให้เกิดความรู้สำหรับตัวเอง โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆ ประมาณนี้เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวย ถูกหวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ